สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอนะครับตัวนี้จะเป็นเตียง3ไกลนะครับ ชื่อรุ่นนะครับเตียง3ไกล YY นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเตียงตัวนี้นะครับมี อะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับเตียงตัวนี้นะครับจะเป็นฟูกนะครับฟูกตัวนี้จะเป็นฟูก4ตอนนะครับพื้นเตียงนะครับพื้นเตียงตัวนี้จะเป็นพื้นเตียง4ตอนแบบเจาะรูนะครับผม ราวด้านข้างนะครับสองข้างซ้ายขวาจะเป็นราวอลูมิเนียมนะครับราวอลูมิเนียมสไลด์นะครับตัวนี้นะครับจะมีสติกเกอร์บอกอยู่นะครับว่าวิธีการใช้ราวนะครับว่าใช้ยังไงนะครับวิธีการใช้ราวนะครับเราบีบตัวนี้นะครับตัวสีแดงตัวนี้นะครับบีบแล้วดันลงนะครับ เวลาเราจะเอาขึ้นนะครับเราก็บีบแล้วก็เอาขึ้นนะครับซ้ายขวาเหมือนกันสองข้างนะครับส่วนหัวท้ายนะครับหัวท้ายด้านบนกับด้านล่างนะครับสามารถถอดได้วิธีการถอดเราสามารถยกขึ้นได้เลยนะครับมันก็จะมีเสาเสียบให้นะครับแล้วก็เสียบให้มันตรงรูกับหัวเตียงนะครับ ส่วนมือหมุนนะครับตัวนี้จะเป็นเตียง3ไกลอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้จะมีมือหมุน3อันเขาเลยเรียกว่าเตียง3ไกลนะครับตัวแรกนะครับด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้จะมีรูปบอกอยู่แล้วนะครับตัวนี้คือปรับหัวขึ้นนะครับตัวที่2นะครับปรับความสูงของตัวเตียงนะครับตัวที่3ตัวนี้นะครับด้านขวามือนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับขานะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับต่ำสุดนะครับความต่ำสุดของเตียงจะอยู่ที่50เซนนะครับรวมฟูก5เซนก็จะอยู่ที่ประมาณ55เซนนะครับวิธีการปรับหัวท้ายนะครับเราปรับทีละอันนะครับ วิธีการปรับนะครับเรามาปรับด้านขวามือก่อนนะครับปรับขาดึงออกมานะครับกางตัวนี้ออกตัวหมุนนะครับ วิธีการหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับเวลาเราหมุนเราปรับขาขึ้นมาก่อนนะครับหน่อยนึง เพื่อที่จะไม่ให้คนป่วยไหลลงมานะครับหลังจากนั้นดันตัวนี้เก็บ นะครับตัวนี้ จะได้ไม่เกะกะนะครับหลังจากนั้นเราดึงด้านซ้ายออกมาหมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับทุกตัวนะครับขึ้นสุดลงสุดนะครับเราอย่าไปฝืนมันถ้าเราไปฝืนมันเนี่ยเดี๋ยวตัวไกลมันจะขาดนะครับหัว ด้านนี้จะเป็นหัวนะครับเราปรับขึ้นมาเลยแล้วแต่ว่าเราต้องการความสูงขนาดไหนนะครับหัวเนี่ยสามารถปรับให้ได้ตั้งฉากเลยนะครับ90องศานะครับขานะครับสามารถงอได้45องศานะครับ ความสูงส่วนความสูงนะครับจะปรับขึ้นมาสูงได้ถึง65เซนนะครับจากพื้น ถึงพื้นเตียงนะครับได้65เซน อันนี้หัวนะครับ ปรับได้90องศา ขาจะงอได้45องศา อันนี้นะครับจะเป็นความสูงของตัวเตียงนะครับจะสูงได้ประมาณเอวเลยนะครับสำหรับคนดูแลนะครับส่วนล้อนะครับล้อเนี่ยจะมีทั้งหมด4ล้อนะครับแต่ละล้อจะล็อกได้ทั้งหมด4ล้อเลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวล็อกล้อนะครับวิธีการล็อกก็คือเราใช้เท้าเหยียบตัวนี้ตัวยาวนะครับเหยียบลงไป อันนี้คือล็อกล้อนะครับวิธีการปลดล็อกเราเหยียบตัวบนนะครับตัวบนก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคครับ ชอบถ้าลูกค้าสนใจนะครับติดต่อร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ